สวัสดีครับ ผมโค้ชตุ๊ก BUILTTECH นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเครื่องจักรพร้อม training คุณลูกค้าจนเข้าใจและสามารถใช้งานเองได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำเป็นวิดีโอเพื่อส่งต่อให้ท่านอีกรอบนะครับ เพราะการใช้งานจริงจะต้องเจออุปสรรคนานานับประการ แต่หลังจากนี้ท่านไม่ต้องกลัวเพราะท่านสามารถเปิดดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดเวลา ผมจะอธิบายตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อให้ท่านได้นำมาใช้ประกอบกับการใช้งานจริงนะครับ และท่านสามารถแก้ปัญหาชิ้นงานได้อย่างตรงจุดนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ ในส่วนของหน้าจอจะมีสวิตช์ควบคุมอยู่สี่ตัวนะครับ ตัวที่หนึ่ง on นะครับ เปิดเครื่อง ตัวที่สองไฟแสงสว่างภายในเครื่องนะครับ ตัวที่สาม ฮีตเตอร์นะครับ เป็นตัวสร้างอุณหภูมิความร้อนของหม้อต้มกาวนะครับ ตัวที่สี่เป็นปุ่ม Emergency นะครับ เอาไว้หยุดฉุกเฉินนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ จะเป็นเครื่องปิดขอบงานไม้รุ่น เอช ดี หกสองศูนย์ เจ นะครับ เราก็เข้าไปที่เมนูนะครับ เมนูที่เราใช้เป็นเมนู Control Plate นะครับ ก็จะมีสายพานลำเลียง หรือสายพาน conveyor นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ สองและก็สามจะเป็นตัว milling นะครับ milling เพื่อที่จะล้างหน้าไม้ก่อนปิดขอบนะครับ ตัวที่สี่ก็คือ gluing นะครับ gluing เป็นคำสั่งให้ลูกกลิ้งแกนกาวทำงานนะครับ ตัวต่อไปตัวที่ห้านะครับ เป็นสถานีตัดหน้าตัดหลังนะครับ หรือ trim หน้าหลังนั่นเองนะครับ ต่อไปสถานีที่หกและก็เจ็ดนะครับ เป็นสถานี trim บนล่างนะครับ โดยที่สถานีที่หกเป็น trim หยาบนะครับ สถานีที่เจ็ดเป็น trim ละเอียดพร้อมแต่งมุม R ในตัวนะครับ ต่อไปนะครับสถานีที่แปดเป็น buffing นะครับ เป็นใบผ้าขจัดคราบกาวนะครับ ประมาณนี้นะครับจะมีอยู่แปดคำสั่งหลักๆที่ใช้งานกับเครื่องตัวนี้นะครับ ส่วนแถวล่างนะครับจะเป็น speed ความเร็วของสายพาน conveyor นะครับ ด้านล่างนะครับ มีสามระดับนะครับ low middle high นะครับ ต่อไปนะครับ up และก็ down เป็นการปรับสูงต่ำของคานกดไม้นะครับ จะมีสเกลบอกให้ตรงหัวเครื่องจักรนะครับอ่ะต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการนำ พี วี ซี มาใส่ในสถานีหม้อต้มกาวนะครับ เราก็ดึง พี วี ซี เข้ามาแล้วก็สอดเข้าไปในช่องนะครับ วนมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ดันให้ชิดรั้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบเข้ามานะครับ ปรับไกด์ให้ได้ตามขนาดของ พี วี ซี และมีระยะสามารถขยับเข้าออกได้อย่างง่ายดายนะครับ จะมีสองตัวนะครับ เป็นตัวล็อก พี วี ซี นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองขยับดูแล้วก็ดึง พี วี ซี กลับมาให้หยุดไว้ที่ใบคัตเตอร์นะครับใบคัตเตอร์จะ เป็นตัวตัด พี วี ซี หลังจากที่ พี วี ซี ได้ติดกับชิ้นงานแล้วให้แยกเป็นสองชิ้นนะครับ ในส่วนของหม้อต้มกาวนะครับ หม้อต้มกาวเราก็ใช้กาวเม็ดใส่ลงไปนะครับ ตัวนี้เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเมื่อกาวละลายเป็นของเหลวและ อุณหภูมิได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็จะแสดงผลไปยังหน้าจอเพื่อบอกให้เราว่าเครื่องสามารถใช้งานได้นะครับส่วนจุดนี้เป็น ลูกกลิ้งแกนกาวนะครับเขาจะปั่นกาวขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำการทาขอบไม้เมื่อไม้วิ่งมาจากสายพาน conveyor ก็จะมาติดลูกกลิ้งแกนกาวแล้วก็นำกาวมาปาดกับขอบไม้นะครับหลังจากนั้น limit switch ทำงานนะครับให้ลูกกลิ้งสองตัวหนีบ พี วี ซี แล้วก็ส่ง พี วี ซี เข้าไปหาสายพาน conveyor เพื่อไปประกอบกับขอบไม้นะครับ ลูกกลิ้งสี่ตัวนี้ก็ทำการดัน ดัน พี วี ซี ให้ชิดกับชิ้นงานนะครับเราจะได้ชิ้นงานแบบแนบสนิท เรียบเนียนแล้วก็สวยงามนะครับส่วนตัวนี้เป็นใบคัตเตอร์นะครับเป็นฟังก์ชันเสริมที่เรานำเข้ามานะครับเอาไว้ปอกกาวหรือล้างกาวในส่วนที่เกาะติดกับลูกกลิ้งออกนะครับปัญหาหลักๆที่เจอก็คือคราบกาวที่เกาะติดอยู่บริเวณลูกกลิ้งนะครับแต่ตอนนี้เรามีใบคัตเตอร์เพื่อปอกกาวให้โดยอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดยังมีคราบกาวที่หลุดลอดออกมาให้ท่านใช้น้ำยาขจัดคราบกาวนะครับฉีดพ่นหรือราดบริเวณลูกกลิ้งนะครับเพื่อให้กาวเกิดการพองตัวนะครับใบคัตเตอร์ก็จะสามารถปอกกาวออกได้อย่างง่ายดายนะครับปัญหาในส่วนของกาวนะครับเราควรใช้กาวชนิดไหนก็ใช้ชนิดนั้นอย่างเดียวนะครับไม่ควรปนกันสเปะสปะนะครับแล้วก็ควรเลือกกาวให้ตรงกับอุณหภูมิหม้อต้มกาวที่เราตั้งเอาไว้นะครับต่อไปนะครับเป็นสถานี milling นะครับจะมีขนาดไปอยู่ที่ สี่สิบ มิลนะครับท่านสามารถ milling ชิ้นงานได้ถึง สี่สิบ มิลนะครับจะมีตัวปรับแต่งอยู่ด้านข้างนะครับทั้งสองชุดนะครับปัญหาที่เกิดก็คือเนื่องจากชิ้นงานของท่านบางทีอาจจะมีร่องรอยของ scoring เยอะนะครับ ศูนย์จุดสาม มิลถ้าเกิดล้างไม่หมดท่านก็สามารถปรับเพิ่มได้อีกนะครับต่อไปนะครับเป็นสถานี trim หน้าหลังนะครับหมายถึงการตัดด้านหน้าและก็ด้านด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวตัดด้านหน้านะครับใช้มอเตอร์ตัวนี้นะครับนี่เป็นส่วนของใบเลื่อยส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตัดด้านหลังนะครับหลังจากที่ไม้วิ่งผ่านชุดหม้อต้มกาวและก็ติด พี วี ซี มาเรียบร้อยนะครับสายพาน conveyor ก็ลำเลียงชิ้นงานเข้าหาสถานี trim หน้าหลังนะครับ เครื่อง trim หน้าหลังก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับปัญหาที่เราเจอนะครับและคุณลูกค้าจะต้องเจออย่างแน่นอนก็คือ เศษฝุ่นเกี่ยวกับ พี วี ซี นะครับที่เกาะติดอยู่ตาม กระบอกลมต่างๆนะครับเราควรจะดูแลเอาใจใส่ทำความสะอาดอยู่ตลอดเพราะในการทำงานถ้าเกิดมันไม่ได้จังหวะหรือไม่ได้ตาม step เครื่องจะมีการติดขัดในจุดนี้ให้เราเริ่มแก้ปัญหาที่จุดแรกเลยนะครับคือหนึ่งเรื่องความสะอาดถ้าเกิดปัญหาอย่างจุดนี้ให้เราไปดูที่หน้าจอและทำการ reset หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาทำความสะอาดในชุด trim หน้าหลังเครื่องก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ต่อไปนะครับเป็นสถานี trim บนล่างนะครับจะมีอยู่สองชุดนะครับจะมี trim หยาบและก็ trim ละเอียดนะครับตัว trim บนล่างนะครับตัวที่หนึ่งเป็นตัว trim หยาบลักษณะของใบเลื่อยนะครับจะเป็นใบเลื่อยตรงนะครับวิธีปรับแต่งนะครับถ้าเกิดเป็นชุดบนนะครับให้เราปรับตัวนี้นะครับ เราหมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้านะครับเขาก็จะกินน้อย ถ้าเราหมุนออกเขาก็จะกินเยอะนะครับใช้หลักการเดียวกันทั้งสองชุดนะครับส่วนตัวล่างตัวปรับแต่งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว trim ละเอียดนะครับจะ trim ชิ้นงานให้เสมอ กับขอบไม้นะครับพร้อมสร้างร่อง V ไปในตัวนะครับตัวปรับแต่งก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับให้กินเยอะก็หมุนออกนะครับให้กินน้อยก็หมุนเข้านะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวล่างนะครับ ข้อควรระวังในสถานี trim บนล่างก็คือคราบกาวนะครับคราบกาวที่เกาะติดอยู่บริเวณจานกดไม้นะครับเนื่องจากจานกดไม้ตัวนี้เปรียบเสมือนไกด์ที่กดชิ้นไม้ถ้าเกิดจานไม่สะอาดชิ้นงานเราก็จะมีผิวขรุขระนะครับเราติดขอบ พี วี ซี ไปก็จะไม่เรียบเนียนเป็นเส้นตรงนะครับเขาก็จะเกิดคลื่นนะครับจะมองดูแล้วไม่สวยงามเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดูแลจานกดไม้ให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไปนะครับเป็นสถานีแต่งมุม R นะครับก็มีใบคัตเตอร์อยู่สองใบนะครับมีใบบนและก็ใบล่างนะครับ วิธีปรับแต่งก็เหมือนกันนะครับตัวบนนะครับลักษณะการปรับแต่งวิธีใช้งานก็เหมือนกับสถานี trim บนล่างอีกสองชุดนะครับเหมือนกันเลยนะครับหมุนเข้ากินน้อยหมุนออกกินเยอะนะครับตัวนี้เป็นตัวล่างนะครับ ต่อไปนะครับเป็น buffing ใบผ้าขจัดคราบกาวนะครับสมมุติเราใช้ไปนานๆคราบกาวเกาะติดเยอะๆนะครับใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับใบ buffing ทั้งบนและก็ล่างนะครับวิธีถอดก็คือคลายน็อตตัวบนแล้วก็หมุนชุดมอเตอร์ออกมาด้านข้างนะครับแล้วก็ถอดใบ buffing ออก ครับแล้วก็ใส่ใบใหม่กลับไปท่านก็จะสามารถเปลี่ยนใบ buffing ได้อย่างง่ายดายครับประมาณนี้นะครับปัญหาที่จะเกิดในอนาคตและวิธีแก้ปัญหานะครับเรารวมให้อยู่ในวิดีโอคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้ทางลูกค้าอีกรอบครับครับผมสวัสดีครับ